นบ่
แล่นเบลเยียมบวกบวกกับไอร์แลนด์พ่อเบลเยียมแม่ไอร์แลนด์
เลียน
แล่น
เลียนเบลเยียมดิ
นะ
คือใหญ่
แล่นคืออีหยังแล่นคือหลังครูบ่ แม่น
แล่นสายหลังแข็งเลยสุด
ยาว
อืม
เบิ่มมา มาพี่มามามา เราหา
ใหญ่อยู่เด้อลูกขึ้น
มามาใหญ่คือกันบักนี้ก็ใหญ่
บ่น้อย
มา
แต่มันขาว
บักนี้ยังเกิดรุ่นนี่ท่านได้ขวบอยู่
บ่
หมูน้อยเด้
อืม
หมูเด็กน้อยบ่
ครับลูกหัวตาใส่ไง
วิ
เจ้ามันดูดหยังมึงน่ะ
ใหญ่แฮง
มันสิใส่งาน
เบิ่ม
ปี
เอ้ยโยๆๆๆ
ดูดหยังมึงเบิ่ม
มามา
ๆบักเบิ่มติ
โซ่หุ่นด้วย
อู้มันก็ สมเบิ่มอยู่มันใหญ่ <laughs> สมชื่ออยู่เบิ่ม
ใหญ่
ดูจะของมึง
นี่
ขาวตัว
เลือด เบิ่มเลือดร้อย
ลูกท่านได้ออกจากตัวหรอไง ทอง หัวตาใส่ง่ายสองเดือน
หลัง
อ่า
น้อย
บ่ทันได้กินบ่ทันได้กิน
หลัง
ท่านหอดเวลา
หลังหนาเนาะ
ไปนอนซะก่อน
พี่พ่อให้ ให้มันกินอาหารจั่งใดครับนี่ เช้าโลแลงโลบ่
เสาแรงเสาโลแรงโล
เศร้า เศร้าโลแรงโลละตักหนึ่งนะที่
โอ้
กินก็หลายแต่มันใหญ่
ละตัก
ตัวนั้นก็ใหญ่อยู่
บ่หลายเนาะ
กินแค่เสาตักแรงตักได้ผมไม่กินไม่ได้ให้หลายเลย
อันนั้นก็ใส่
แต่มันก็ใหญ่ไวเนาะครับ
ใหญ่ คือใหญ่ได้
แต่มันก็ใหญ่ไวเนาะเบิ่งจากตัวนั้นแหม
อันนี้ยังไง
อุ้ย
ตอนที่ผมเอาตัวนั้นมาตัวนี้เป็นเด็กน้อยยังเรียนกุ้นๆอยู่
บ่
นี่มันติดกิน
โอ้ยน้อยก็ตัวนี้น้อยก็ตัวนี้
อ๋อนี่มันใหญ่ทันกันเนาะ
มันใหญ่น้ำพันเนาะ
แป๊บเดียวไงท่านกันเลย
แสดงว่าน้ำเชื้อมันดีเนาะ
เนี่ยพอโลกสีประเสริฐเลย
โอ
ยังมาเจอ
้ ผมว่าสิเข้าไปเบิ่งอยู่ไอ้โรงสีประเสริฐอยู่อยู่แถวบ้านมันบ่ดีอะนะ เพิ่นว่าพันธุ์ดีเพิ่นว่า
ไปนอนไปนอนสักก่อนไปนอนสักก่อน
เพิ่นนำเข้าแต่พันธุ์ดีดี
บ่ทันได้กินบ่ทันได้กิน
โอ้นะ
พูดพูดพูดมองนอน
จับได้เบิดทุกคน
ว้า
มองนอนอยู่พูด
ซุ่มนี่ หัดมาจังซี่
มองนอนอยู่พูด
หัดไว้หายเลย
ไป ไปนอน
มันมักอ่อนตัวบักแต่มันมักมันกี่
<laughs> หมูขี้อ้อนติ
เอิ้นชื่อนี่อาบน้ำให้ลูกกุ้ง
แต่หลังมัน
เอิ้นซื้อนี่แลนมาเลยบัก
หลังมันหนาเนาะ
แม่นครับหลังนะเอาไว้แก้พวกแม่ที่แบบเป็ดจอยๆกิ้วดิวนะ
อ๋อ
เอาไว้แก้พวกนั้น ผู้ใดมักซุ่มหนาๆอย่างน้อย
เออไปนอนที่เห็นบ่เห็นน้องบ่น้องนอนอยู่พี่เห็นบ่
ลำโตมันสิหนาซุ่มนี่มันสิกลม
ย่าน้องสาวนอนอยู่พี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 ่น้องสาว
ตัวกลม หนา
อันนี้ยังไม่ได้รีดเอากล้ามเลยนี่ เฮ็ดให้มันใหญ่ซื้อกินธรรมดาบ่ได้รีดเอากล้าม
บ่ทันได้กินบ่ทันได้กินบ่ทัน
อืม
ผมก็สามโมงหนึ่ง
จริงมันต้องมีกล้ามเอา
สี่โมงค่อยกินสี่โมงค่อยกิน
พูดตัวหน่อยมันกล้ามงามขึ้นยัง
ไปนอน
เมื่อวานนี้
เห็นว่าตุ้มนี่
ผมอัดให้กิน
น้องสาวนอนแล้ว
อันนั้นน้องสาวบ่
อันนี้เล็กหน่อยตีโตกับใหญ่
อืม
แม่นเล็กน้อยเด้นี่
น้องสาว น้องสาวนอน น้องสาวมีอยู่สอง อันนี้ก็แม่พันธุ์บ่ครับนี่
อืมแม่พัน
สองสาย
สองสาย
เกิดจากแม่เลือดลอย พ่อเลือดลอย
แม่เรียบร้อย เลี้ยง
สองสายแบบหาซิบหาซิบ
อืม สองสายห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ
ร้อยกับร้อยนะ
ลอยกับลอย
ลาดแล่นบ่
ครับ
อืม
อืม
ไอตัวนอนติดประตูแม่ลาดไอตัวนอนอยู่ข้างในนี่แม่แล่น
อืมแม่เลี้ยง
เอ้าว่ามันมานำกัน
บ่
โอ้ลอยกับลอยคนละสาย
คนละสาย
อ๋อ คนละแม่พร้อม
อันนี้อันนี้คน
ฮะ
เออคนละแม่
อันนี้
แต่ว่าเป็นสองสายคือกัน ไอตัวนอนติดประตูน่ะแม่ลาดพอแล่น
อืม อันนี้แม่
อ๋อ
ไอตัวนอนทางนี้
ลาด
แม่แล่นพอลาด
อยู่
สลับกัน
สลับกันตัวนั้น
สลับ
งงเบาๆงงอยู่
<laughs> งงนิดหน่อย
หมูนอยู่พูนอยู่ขอบผม
โอ้แม่แล่นแม่ละ